เอาละ เขามาดูหรือมาซื้อ ซื้อยังอ่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่าย วิดีโอให้ดูนะครับในเขตพื้นที่ ศรีประจันนะครับ ไร่ละสามแสนแปดนะครับไร่ละสามแสนแปดโฉนดขุดแดง ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในที่จัดรูป นะครับมีคลองส่งน้ำนะครับเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเห็นไหม เป็นที่จัดรูปนะครับ ห้าไร่นะครับไร่ละสามแสนแปด อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นที่ทำ ไร่ทำนานะครับ เหมาะมากเลยโคกนองนา ติดคอนกรีตนะครับหน้าติดคอนกรีต ที่ดินของเรานะครับ โอเคนะครับ